ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ด้านหลังของบ่าวโบ้จะเป็นภาพบรรยากาศของธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ จะเห็นเหมือนกับเมฆนะฮะ เมฆแล้วก็จะเป็นภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ ด้านนี้จะเป็นถนนที่บ่าวโบ้มานะฮะ ออกจากไฟแดงนะฮะ ตัวแยกเถินบุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นที่ว่าการนะฮะ อำเภอเถินนะครับ โอ้ มุมนี้สวยงามขนาดเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่แหละคือประเทศไทยนะฮะ บรรยากาศยามเช้าๆ ที่บ่าวโบ้ได้มีโอกาสได้เก็บมาฝากต้อนทุกท่านนะฮะ หวังว่าทุกท่านคงสิมักในคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้นะฮะ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะลงไปเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะฮะ ลำปางตรงไปอำเภอเถิน อำเภอลี้นะฮะ ด้านหน้าของบ่าวโบ้ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ป๊าด บรรยากาศ โอ้โห จะเห็นเมฆเนาะพี่น้องเนาะ เมฆที่ไหลอยู่บนยอดเขานะครับพี่น้องครับ และก็เมฆที่ไหลอยู่บนซอกเขาพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างมาเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติต้องอยู่กับผู้คนนะฮะ ธรรมชาติที่ผู้คนโหยหาและแสวงหา รวมทั้งบ่าวโบ้เองเนาะพี่น้อง อยากจะมาสัมผัสนะฮะด้วยตัวเอง โอ้โห เอ้า บ่าวโบ้จะแล่นเข้าไปหาธรรมชาติแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บนถนนหมายเลข 1 ถนนพหลโยธินนะฮะ ที่มาจากกรุงเทพไปสิ้นสุดอยู่ที่จังหวัดเชียงราย อำเภอแม่สายเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะ เส้นทางนี้ถือว่าเชื่อมต่อนะฮะ เชื่อมต่อไปที่จังหวัดเชียงใหม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ โดยจะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 11 นะฮะ อยู่ที่จังหวัดลำปางนั่นเองพี่น้อง อยู่ในเขตอำเภอเมืองเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้ก็บ่แน่ใจ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยนำทุกท่านหลายๆ เด้อนะฮะ อำเภอสบปราบนะฮะ ด้านหน้าของบ่าวโบ้ตรงไปอีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง วังชิ้นเลี้ยวขวาพี่น้องเอ๋ย เอ๊ะ วังชิ้นนี้อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดแพร่บ่เนาะ หรือว่าจังหวัดอีหยัง ป๊าดโท้ มุมนี้พี่น้องเอ๋ย จะเห็นเมฆไกลๆ เลย เดี๋ยวลงไปสัมผัสก่อนนะ ว้าว โอ้โห ป๊าดโท้ พี่น้องเอ๋ย เอ้า จะลงไปด้านล่างจักหน่อยก่อน อ๋อ ประเทศไทย อ๋อ พี่น้องเอ๋ยนะ ถ้าเห็นด้วยตาเปล่านะฮะ จุดนี้นะ จะบอกกันเลยว่างามอีหลีนะฮะ โอ้โห ธรรมชาติพี่น้องเอ๋ย ป๊าดโท้ เก็บภาพมาฝากต้อนพี่น้องแบบนี้เด้อนะฮะ ได้สัมผัสด้วยตัวเอง ได้เห็นด้วยตาเนาะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบ้เองเห็นมุมนี้บอกกันเลยว่างามหลายนะ ธรรมชาติล้วนๆ เลยพี่น้องเอ๋ย ธรรมชาติที่งามคักขนาด บ่าวโบ้เองเห็นแล้วก็มักหลาย ถืกใจหลาย ยิ้มแบบหุบๆ เลย โอ้โห เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่มักเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะ คลิปภาพบรรยากาศแบบนี้นะ โอ้โห ຕອນນີ້ກໍຖືວ່າຈະເປັນເວລາຈະ 8 โมงແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຍັງມີໝອກຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເມກນະ ເມກທີ່ກຳລັງຈະລອຍຕົວ ຫຼືຈັ່ງໃດ ບ່າວໂບ້ກໍບໍ່ແນ່ໃຈເນາະ. ຈະເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເຫັນຍາມເຊົ້າໆນະຮະ. ນີ້ຄືປະເທດໄທ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າຈະພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈະເປັນຖະໜົນໝາຍເລກ 1 เดิมเนาะพี่น้องเนาะ ເປັນຖະໜົນທີ່ເພິ່ນບອກວ່າໃຊ້ເດີນທາງນະຮະ ໄປທາງເໜືອຂອງປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປລຳປາງນີ້ຮະ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ ນີ້ແຫຼະ ຄົນໄທມີສະຕິປັນຍາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ການກໍ່ສ້າງ ຫຼືວ່າການຕັດນະຮະ ຖະໜົນນະຮະ ບໍ່ວ່າຊິເຂົ້າໄປໃນພື້ນທີ່ໃດກໍແລ້ວແຕ່ເນຍ ຖ້າມີຜົນກະທົບ ເພິ່ນຈະບໍ່ເຮັດເດ້. ປະເທດໄທເພິ່ນຈະເປັນແບບນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກ່ອນໜ້າທີ່ບ່າວໂບ້ຈະໄປເຂດອຸທະຍານຢູ່ໃນເຂດພື້ນທີ່ຈັງຫວັດເພັດບູລີເນຍ ບ້ານໂປ່ງເລິກເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນບໍ່ເຮັດຖະໜົນເຂົ້າໄປເດ້ ເພາະວ່າເປັນເຂດອຸທະຍານເນຍ ມີຜົນກະທົບຕໍ່ລະບົບນິເວດເນຍ ຫຼືວ່າທຳມະຊາດດ້ານໃນ ເພິ່ນກໍຈະບໍ່ເຮັດເນາະ. ຜົນເສຍທີ່ຈະເກີດຂຶ້ນ ເພິ່ນຈະບໍ່ເຮັດເລີຍ. ນີ້ຄືປະເທດໄທ ເຖິງຈະເງິນຫຼາຍຂະໜາດໃດ ເຖິງຈະມີເສັ້ນໃຫຍ່ຂະໜາດໃດ ປະເທດໄທເພິ່ນມອງພາບລວມ ແລ້ວກະພາບເຖິງຄວາມທີ່ຖືກຕ້ອງ ເພິ່ນຈະບໍ່ເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມຸມນີ້ພີ່ນ້ອງ ມຸມນີ້ ນີ້ຄືທາງຂຶ້ນພູເຂົາ ແລະ ทางลงเขาของประเทศไทย ຈະເປັນແບບນີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ນີ້ຮະ ດ້ານຊ້າຍ ແລະ ດ້ານຂວານະຮະ ຈະເປັນຕົ້ນໄມ້. ນີ້ແຫຼະຄືສິ່ງທີ່ປະເທດໄທອະນຸລັກໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ເນັ້ນທຳລາຍ ບໍ່ເນັ້ນທີ່ຈະຫາສິ່ງທີ່ ບໍ່ເນັ້ນໃນການຫາຜົນປະໂຫຍດຕໍ່ທຳມະຊາດນະ. ນີ້ຄືໄທແລນ ສິ່ງທີ່ບ່າວໂບ້ມັກເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເນຍ ຢາກໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເຫັນ ແລະ ສຳຜັດກັບບ່າວໂບ້ໄປພ້ອມກັນເນຍ. ໂອ້ ສະຫວັດດີທັກທາຍພີ່ນ້ອງເດີ້ ພີ່ນ້ອງທາງບ້ານບ່າວໂບ້ນຳແດ່ນະຮະ. ມື້ນີ້ໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ມາເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນຍຮະ. ນີ້ຄືປະເທດໄທນະ ມອງໄປເຫັນພູເຂົາສູງໆ ໂອ້ໂຫ ປາຍພູເຂົາຈະມີເໝືອນເມກເດ້ທຸກທ່ານເອີຍ. ນີ້ຄືຖະໜົນນະຮະ ຂໍອະນຸຍາດແຊງເຂົ້າໄປທາງດ້ານຊ້າຍຈັກໜ່ອຍກັນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເນຍຮະ ເມື່ອປອດໄພແລ້ວ. ໂອ້ໂຫ ພູເຂົານະພີ່ນ້ອງນະ ທຳມະຊາດທາງເໜືອຂອງເມືອງໄທ ແລ້ວທີ່ບ່າວໂບ້ໄປກ່ອນໜ້າທີ່ເພັດບູລີກະງາມພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ຂຶ້ນຊື່ວ່າທຳມະຊາດກະມີສະເໜ່ ແລະ ມີສິ່ງທີ່ຫຼາຍໆຄົນຫຼົງໄຫຼ. ປ້າດ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ຫຼາຍໆຄັ້ງຫຼາຍໆເທື່ອທີ່ບ່າວໂບ້ມາກໍລືມສັງເກດເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍຮະ ລືມສັງເກດນະຮະ. ໂອ້ໂຫ ມອງໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສອງຂ້າງຈະເປັນປ່າໄມ້ ຕົງກາງຈະເປັນຖະໜົນທີ່ທອດຍາວໄປ. ນີ້ແຫຼະຄືປະເທດໄທນະຮະ ນີ້ແຫຼະຄືສິ່ງທີ່ຢາກໃຫ້ໄດ້ເຫັນເປັນແນວທາງເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເນຍ. ຕົ້ນໄມ້ທຳມະຊາດຍາມເຊົ້າ ຂໍອະນຸຍາດແຊງຈັກໜ່ອຍ ເມື່ອປອດໄພແລ້ວເຂົ້າທາງດ້ານຊ້າຍ.
ວ້າວ ແຊງອີກຈັກໜ່ອຍກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຢ່າວ່າບ່າວໂບ້ກັນແລ້ວກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ລົດວ່າງພໍດີ ລົດວ່າງພໍດີ. ໂອ້ໂຫ ຕະຫຼອດເວລາທີ່ບ່າວໂບ້ເດີນທາງນີ້ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າເພີດເພີນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ໂຫ ປະເທດໄທນີ້ເກັ່ງນະພີ່ນ້ອງ ເກັ່ງສຸດຍອດອີ່ຫຼີນະຮະ. ຕັດຖະໜົນ ເຮັດຖະໜົນ ຍາວໄກສຸດສາຍຕາ ຂຶ້ນພູຜາ ຂຶ້ນພູເຂົາ ຂຶ້ນປ່າໄມ້. ອີກ 12 ກິໂລເມດຮອດອຳເພີສົບປາບເນຍ ຕອນທີ່ບ່າວໂບ້ອອກມາຈາກອຳເພີເທີນ. ໂອ້ຍ ທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຳມະຊາດ. ຕະຫຼອດເສັ້ນທາງທີ່ບ່າວໂບ້ໄດ້ມາ ກໍຖືວ່າໄດ້ເຫັນນະ ໄດ້ເຫັນເຖິງລົດ ແລະ ຂະບວນລົດທີ່ບ່າວໂບ້ເຫັນໄປຊ່ວຍຜູ້ປະສົບໄພນ້ຳຖ້ວມ ກະຫຼາຍຂະບວນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ດ້ານຂວາຈະເປັນໜ້າຜາເດ້ ໜ້າຜາທີ່ເປັນພູເຂົາ. ປາໂທ້ ປະເທດໄທກໍມີພື້ນທີ່ຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທຳມະຊາດຄືກັນ ແຕ່ມີວິວ ແລ້ວກໍມຸມທີ່ອາດຈະແຕກຕ່າງກັນນິດໆໜ້ອຍໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດ້ວຍແລນມາກ ແລ້ວກໍດ້ວຍພື້ນທີ່. ໂອ້ ຂໍອະນຸຍາດແຊງອີກຈັກໜ້ອຍ ອີກຈັກໜ້ອຍເດີທຸກທ່ານເນຍ. ເມື່ອເຫັນວ່າປອດໄພແລ້ວ ເຂົ້າໄປທາງດ້ານຊ້າຍ. ຈຸດນີ້ນະຮະ ດ້ານລ່າງນະ ຈະມີປ້າຍບອກທາງ ລະວັງຫີນຮ່ວງນະຮະ ແລ້ວກໍອາດຈະມີຈຸດພັກລົດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອີກ 3 ກິໂລເມດ. ໂອ້ໂຫ ລະວັງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ທາງໂຄ້ງຫ້າມແຊງເນາະ ອັນຕະລາຍ. ວ້າວ ປາໂທ້ ສີ່ເລນພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ເບິ່ງເອົາເດີ ຖະໜົນຂຶ້ນພູເຂົາ ສີ່ເລນພຸ້ນນະ ຈັກຊິວ່າຂະໜາດໃດປະເທດໄທ. ໂອ້ ຂໍອະນຸຍາດແຊງຈັກໜ່ອຍ. ໂອ້ ກະມີຫຼາຍທ່ານເນາະ ມີເພື່ອນບ່າວໂບ້ຢູ່ທາງບ້ານວ່າ ບ່າວໂບ້ກະບໍ່ທັນໄດ້ເຫັນຄລິບບ່າວໂບ້ວ່າຊັ້ນນະ ມື້ນີ້ໃຫ້ຖ້າບ່າວໂບ້ຖ່າຍຄລິບຖະໜົນທີ່ຂຶ້ນພູເຂົາເມືອງໄທໃຫ້ແດ່ ຢູ່ໃສກໍແລ້ວແຕ່ ເພິ່ນວ່າ ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງແດ່ ຢາກເຫັນ ເພິ່ນວ່າ ຢາກເຫັນນະຮະ ເຄີຍເບິ່ງແຕ່ໃນທີວີນະຮະ ເພິ່ນວ່າ ຢາກໃຫ້ບ່າວໂບ້ຖ່າຍເປັນສື່ກາງໃຫ້ເບິ່ງແດ່ນະ. ອັນນີ້ເດີ ນີ້ແຫຼະຄວາມຈິງຄືຄວາມຈິງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ແຫຼະທີ່ບ່າວໂບ້ບອກວ່ານະຮະ ມີເງິນຢ່າງດຽວເຮັດບໍ່ໄດ້ດອກພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ. ຈັ່ງໃດຄືວ່າຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງສະຫຼາດນະຮະ ຕ້ອງມີມັນສະໝອງນະຮະ ເຖິງຈະເຮັດໄດ້. ໂອ້ໂຫ ปาโธ่ ปาโธ่พี่น้องเอ้ยทางขึ้นภูเขา ทางขึ้นภูเขาทางขึ้นภูเขา เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ นะฮะ ผู้บริหารต่างกันผลงานย่อมแตกต่างกัน นะฮะ นี่แหละพี่น้องนี่แหละ โอ้มุมนี้มุมนี้ ถ้าอนุรักษ์ธรรมชาติเนาะพี่น้องรักษาธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะอยู่คู่กับเฮาไปตลอดนะฮะ ถ้าทำลายธรรมชาติก็สามารถทำลายเฮาได้เด้ นะฮะ ด้านซ้ายมือจะเป็นจุดพักรถนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โอ้อำเภอสบปราบอีก8กิโลเมตรลำปางอีก59กิโลเมตร เอาเดินทางไปนำบาโบต่อเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย ขับรถขึ้นมามุมนี้มองออกไปบนภูเขาที่ยาวไกลสุดสายตา บนท้องฟ้าจะเป็นทะเลหมอกพี่น้องเอ๋ยนะป้าโธ่ เห็นโดยตาเปล่าสวยงามขนาดเลย อิ่มตาสบายตาผ่อนคลายมองไปมองไป อยากให้พี่น้อง FC ได้มาเห็นและมาสัมผัสคือจังบาโบเห็นนะอยู่ตอนนี้เด้ทุกท่าน เห็นจากโทรศัพท์มือถือเนี่ยอาจจะบ่งามสมจริง เห็นด้วยสายตาจะเป็นความงามหลายร้อยเท่าพันเท่าเลยทีเดียว บ้านแพะวังพร้าวพี่น้องเอ๋ย โอ้ตอนนี้บาโบอยู่ที่กิโลเมตรที่652นะของถนนหมายเลข1โอ้ โอ้โหมุมนี้ทุกท่านเอ้ย เบิ่งมุมใดก็สบายตามองไปข้างหน้าก็ชื่นใจ สวยงามจับใจอีดีเด้ถ้ำพญาลือ โอ้ อีก32กิโลเมตรฮอดเกาะคาเนาะคือเป้าหมายและปลายทางที่บาวโบจะไป ท่านผู้ชมครับ นี่คือถนนหมายเลข 1 เนาะพี่น้องเนาะ ที่มาจากสบปราบนะฮะ ด้านขวามือของบ่าวโบ้เนาะพี่น้อง นี่คือถนนหมายเลข 1 นะฮะ นะครับ พหลโยธินเนาะ โอ้โห ถนนสวยงามสะอาดเลยพี่น้องเอ๋ยนะ และก็นี่คือถนนหมายเลข 1 ที่จะมุ่งหน้าไปทางลำปางไปเกาะคา และก็มีอีกจุดหนึ่งพี่น้องเอ๋ย นี่คือถนนหมายเลข 1 สายเก่า นี่คือถนนหมายเลข 1 สายเก่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ่าวโบ้ก็ถือว่าจะเข้าไปถนนหมายเลข 1 สายเก่าเนาะพี่น้อง หลังจากที่เดินทางมาอีกฟากฝั่งหนึ่งนะฮะ โอ้โห นะฮะ มีสายเก่าแล้วก็สายใหม่นำแน่เนาะ เอ้า ลองเบิ่งว่าสายเก่าจะเป็นจั่งใด เดินทางไปนำบ่าวโบ้ได้เลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ จะมีป้ายด้านหน้าของบ่าวโบ้นะฮะ และก็จะมีระวังสัตว์ข้ามถนนด้วยนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนะครับ ถนนหมายเลข 1 สายเก่า หลังจากก่อนหน้าที่บ่าวโบ้มาก็ถือว่ามักหลาย มักหลายนะฮะ แต่ว่ามื้อนี้จะเข้าไปอีกเทื่อนึงก็แล้วกัน โอ้ จะเห็นหลักกิโลเนาะพี่น้อง หลักกิโล หลักกิโลที่เป็นหลักกิโลเดิมนะครับ แล้วก็ป้ายด้านหน้าบ่าวโบ้นะ จะเป็นหมายเลข 1 สายเก่า เรื่องราวจะเป็นจั่งใด หรือว่าภาพธรรมชาติจะเป็นจั่งใด เดี๋ยวลองตามบ่าวโบ้ไปกันแล้วกัน ออกจากอำเภอสบปราบมาหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวโบ้เองก็ยังอยู่ในถนนหมายเลข 1 นะฮะ พหลโยธินเดิมเนาะพี่น้องเนาะ จะขับไปเชื่อมต่อจุดที่บ่าวโบ้จะเลี้ยวคือถนนหมายเลข 1 ที่เป็นถนนใหม่ จุดนี้ก็มีถนนที่ชำรุดเนาะพี่น้องเนาะ จุดนี้เพิ่นมีการซ่อมแซมอยู่นะฮะ โอ้โห ก็ถือว่ามีรอยชำรุดนะครับ เพิ่นจะมีการมาซ่อมแซมนะ เพิ่นแจ้งเตือนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อีกบ่โดนนะ อีกบ่เกินเดือนดอก เพิ่นจะมาซ่อมแซม ถ้าได้มาเห็นนะ ธรรมชาติ ນີ້ກໍເປັນຖະໜົນຄືກັນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ถนนเข้าไปในโรงงาน อ๋อ อันนี้จะเหมือนเป็นเหมือนโรงงานเด้พี่น้องเอ้ยนะ เหมือนเป็นสถานที่ที่เพิ่นจัดไว้นะ บริษัท CPF ประเทศไทยก็มีพี่น้องเอ้ยนะ
กำลังສ້າງ
โรงงานชำแหละไก่ลำปาง อ้าว เดินทางไปຕໍ່ນຳບ່າວໂບ້ເລີຍກໍແລ້ວກັນນະຮະ ໃນເຂດພື້ນທີ່ຂອງອົງການບໍລິຫານສ່ວນຕຳບົນນາແຊງນະພີ່ນ້ອງ ນາແຊງ ນາແຊງ. ອີກ 1.3 กิโลเมตร ພີ່ນ້ອງເອີຍນະຮະ ບ່າວໂບ້ເອງຈະໄປເຊື່ອມຕໍ່ກັບຖະໜົນໝາຍເລກ 1 ນະຮະ ທັງທີ່ຕົວເອງຢູ່ຖະໜົນໝາຍເລກ 1 ຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ກໍເປັນໝາຍເລກ 1 ເດີມເພິ່ນວ່າຊັ້ນ. ເອົາ ລອງເບິ່ງວ່າຈະໄປເຊື່ອມຕໍ່ຢູ່ຈຸດໃດຢູ່ໝ່ອງໃດ. ໄປເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ ໄປເລື້ອຍໆ. ເປັນການບັນທຶກການເດີນທາງຂອງບ່າວໂບ້ເດີພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ຄລິບອາດຈະບໍ່ມ່ວນ ອາດຈະບໍ່ຕື່ນເຕັ້ນ ອາດຈະບໍ່ສະໜຸກສະໜານນະ ແຕ່ເປັນຄລິບທີ່ຖ່າຍທອດເລື່ອງລາວຂອງການເດີນທາງ ຂອງເຫດການນັ້ນໆ ມື້ນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ໄດ້ເຫັນ ແລະກະສຳຜັດນັ້ນເອງ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ນີ້ຄືຖະໜົນໝາຍເລກ 1 ເດີມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ລະທີ່ບ່າວໂບ້ເອງຈະໄປ. ກໍສົງໄສເນາະພີ່ນ້ອງວ່າ ຖະໜົນໝາຍເລກ 1 ເຊື່ອມຕໍ່ກັນຢູ່ໃສວ່າຊັ້ນນະຮະ. มี นี่ครับ อำเภอเกาะคาอีก 7 กิโลเมตรนะ ลำปางอีก 20 กิโลเมตร เทศบาลตำบลวังพร้าว วังพร้าวเนาะ ກະຖືວ່າເປັນການເດີນທາງ ຫຼືວ່າເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ທ່ານໃດທີ່ມັກ ແລ້ວກໍຊື່ນຊອບຄລິບວິດີໂອບ່າວໂບ້ ກໍຢ່າລືມເດີພີ່ນ້ອງເດີເນຍ ກົດໄລເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວໂບ້ນະ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນນະ. ສິ່ງທີ່ສຳຄັນ ສະໜັບສະໜູນບ່າວໂບ້ໂດຍການບໍ່ກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີພີ່ນ້ອງເດີນະຮະ. อันนี้จะเป็นแม่น้ำจางนะฮะ ສຳລັບຄລິບນີ້ມື້ນີ້ນະຮະ ບ່າວໂບ້ຂໍອະນຸຍາດລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປແລ້ວນະຮະ. ສຳບາຍດີ สวัสดีครับ ໂອ້ ນ້ຳຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ แม่น้ำจาง บ้านวังพร้าว